ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไป ชมกันเลย ใบนี้ก็เป็นแนวทางขุนพี่พร เบ่งปันเด่นล่างสองตัวยาว อดีตที่แล้วหลุดไปนะสี่เจ็ดหลุดไป เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดศูนย์ เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง เจ็ดศูนย์ ก็ ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ครบ ร้อยสิบหน่วยใบหนาดและก็ Rujiletnaka อดีตผ่านใบหนาดผ่าน Rujiletnaka ก็ผ่าน ในทันใหม่นี้ครับผมเบ่งปันดาบสองห้า ของใบหนาด ส่วนท่าน Rujiletnaka เบ่งปันดาบสาม สรุปไปแล้วสองท่านนี้รวมดาบสองห้าสาม ดาบไปสามตัวเหลือกี่ตัวเราไปชมนะ ก็รวมดาบไปแล้วสองห้าสาม เหลือศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่หกเจ็ดแปดเก้านะ เจ็ดตัวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางสามตัว โต๊ด ก็แบ่งปัน ศูนย์สองสาม ศูนย์สองหก ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าหก ศูนย์แปดสาม ศูนย์ แปด หก สอง ห้า สาม สอง ห้า หก สอง แปด สาม สอง แปด หก ห้า แปด สาม ห้า แปด หก สาม หก ศูนย์ สาม หก สอง สาม หก ห้า สาม หก แปด นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง สามตัว คูณหกประตูนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง บนล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านศูนย์เก้าผ่านสองศูนย์ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันห้าเก้า ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม ห้าสาม ชุดสามตัวสี่ห้าสาม ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม แบ่งปัน คู่ขี้ล่าง คู่ขี้ล่าง แบ่งปันหนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า แบ่งปันสามตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทางวิ่งล่าง เก้าตัวเดียว วิ่งเก้าตัวเดียว สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า อดีตที่แล้วผ่านสองศูนย์วิ่งสองตัวเดียวนะอดีตที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันวิ่งเก้าจับคู่สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง จับคู่สองตัวบนสองสูตร ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่ท่านก็เน้นมาหกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเจ็ด เก้าหก หนึ่ง เก้าหกสาม เก้าหกห้า เก้าหกเจ็ดนะ แบ่งปันสองสูตรนะท่านผู้ชม สองสูตรจับชุดให้พิจารณา หลักสิบ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด หลักสิบหน่วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ ก็แบ่งปันสรุปแล้วผ่าน สองศูนย์นะอดีตที่แล้วสองศูนย์ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ ตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดสอง แปดสาม แปดหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหกนะเก้าคู่ แบ่งปันเก้าคู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยล่าง แบ่งปัน แบ่งปัน ท่านสมพรนะและก็ท่านวันชัย ชูนห้าแปด ชูนคู่ห้าแปด ชูนคู่เดียวนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่ง บนล่างตัวเดียว แบ่งปันหกตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสายใต้ แบ่งปันสี่เก้า สี่เก้า อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่เก้านะ สองตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทางดับล่าง ก็แบ่งปัน ดับหนึ่ง ดับหนึ่งตัวเดียวนะ ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ สูตรสองตัวบน ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยนะ แนวทางอดีตที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน รวมชุนครบบุญ และก็ตัดดาบนะ ก็แบ่งปัน Rujiletnaka และก็ใบหนาด ครบหนึ่งศูนย์สี่หกเจ็ดแปดเก้าตัดดาบจาก พ่อใหญ่คำแสงหนึ่งกับสี่ ก็เหลือแค่ศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า จับชุด ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกเก้า ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์แปดเก้า หกเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้า หกแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับผมข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้คู่ดาบสายใต้ ดาบหนึ่งห้า ดาบหนึ่งห้าและก็ห้าหนึ่ง ดาบหนึ่งห้าและก็ห้าหนึ่ง ดาบสองคู่นะดาบสองคู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย โหนน้ำทิพย์ ใบนี้ก็ อ่าเราผ่านไปนะท่านผู้ชมนะ ใบนี้ครับพัชมนนะพัชมน เบ่งปันเด่นห้ากับเก้า ห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าสี่เก้าห้า เก้าหก และก็เด่นนะเบ่งปันห้าแปดและก็เก้าหกนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม